ບໍ່ໄດ້ເອົາກົກເຕ້ຍເດ້ນີ້ ເອົາກົກພັນສູງ. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ ນຶກວ່າປືດອອກມາແລ້ວແຕກເຫີບເບິດແລ້ວ ບໍ່ແຮງເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ພາກັນຄຸມແຕ່ເຫິງນະວ່າລະນີ້.
ໂດຍ.
ໄດ້ ເອົາ ສະບາຍດີ. ກໍມາຮອດແລ້ວກໍມາເລີຍ. ເພາະມັນຍັງມາຄວັນແທ້ບາດນີ້ ແສບຕາ ແສບຕາ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮັດແລ້ວບາດນີ້ ສຽງໄຟປານບັ້ງກະໂພກແຕກຕຸ່ມຕ່ຳຕຸ່ມຕ່ຳຢູ່ນີ້ເນາະ. ສອງສ່ຽວ ສອງສະຫາຍ ສອງເພື່ອນຮັກເພື່ອນແພງ ທັງອາເຈືອງກັບນ້ອງສອນ ມາເບິ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພາກັນກຳລັງຄຸມຂີ້ທົງຂີ້ເຫຍື້ອຈູດຢູ່ໃນພຸ້ນເນາະ. ອັນນີ້ກະກອງຢູ່ໃນບູມນີ້ກະຈູດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ໂອ້ຍເນາະ ເບິ່ງກ່ອນເນາະ ຂອງປູກຂອງຝັງເຮົາ. ໂອ້ ຄືຢູ່ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ໄດ້ແຫ້ວບໍ່ໄດ້ຫຍັງ. ເອົາ ຖືວ່າມາຮອດຈອດເຖິງຮຽບຮ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດີນທາງມາຮອດກະເກືອບ 3 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວໃນຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນນະພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ມາພົບມາເຈີກັນອີກຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ແລ້ວກະບັດນີ້ກະມາຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນອີກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບເຄສຂອງທາງນ້ອງຮາງອາເຈືອງເນາະ. ຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງກໍຢາກໃຫ້ຜັກດັນເລື່ອງບ້ານເຮືອນຊານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບທາງບໍ່ຊຽງນີ້ກໍຍັງມີງົບສ່ວນທີ່ເຫຼືອທີ່ແຈ້ງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໄປຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ພໍຈຳນວນທີ່ເຮົາຈະສັ່ງເນາະ ເພາະວ່າຍັງຂາດແຕ່ເປັນພວກໄມ້ເສັ້ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈະເອົາເປັນຄິວລອບດຽວແລ້ວເລີຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາສັ່ງລອບດຽວແຫຼະ ມັນຈັ່ງຊິ ເພິ່ນກໍຈັ່ງຊິຫຼຸດໃຫ້ ແລ້ວກໍມັນຈັ່ງຊິ ເຄື່ອງມັນຈັ່ງຊິພໍພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າເຮົາສັ່ງເປັນພວກກະຈອກກະແຈັກກະມັນກະມູນຄ່າມັນກະ ເພິ່ນກະຊິເພີ່ມອີກ ເພາະວ່າເພິ່ນຊິບວກຄ່ານ້ຳໝອກນ້ຳມັນ ແຕ່ວ່າມັນຄົບທີດຽວເລີຍນີ້ ໄຄແນ່ນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີແຕ່ວ່າຈະເກັບລວບລວມໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍດີວ່າມາເຫັນໂດນເນາະຜູ້ ໂຕ ຄັກອີ່ຫຼີນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
คนกุลุกกุกกัวนี่เนาะ ของปลูกของพังก็ดีพี่น้องเนาะลืมมาหน้าแก่ขี้พุ่นขี้งัวอยู่บ้านมาให้เล่าพี่น้องเนาะ ทั้งกระเจือง เอาเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันนี่จักเล็กจักน้อยพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเชียงซื้อกกม่วง ต้นม่วงมาให้ทางอาเจืองสองกกพี่น้องหรือว่าสองต้น เดี๋ยวจังเราไปเอาอยู่ในรถพุ่นแหละพี่น้องเนาะ ป้ามีหยังนี่เป็นคุมเป็นปานควยตู้นเลยนี่ เป็นกอเป็นกออยู่นี่เนาะ เบิ่งแปลวมันมีบ่เนาะนี่ ควยนูบ่จักอันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้เห็นแล้วนี่เนาะ อยู่ทางไหนบัดนี้คนเฮา โอ้โห ไล่แท้นี่ มาย่างมาเบิ่งทางกระเจืองกัน โอ้ใส่เสื้อสีส้มมาแท้นี่ โอ้อยู่นี่บ่นี่ อ๋อ เอา
สบายดี
โอ้โดย โอ้มายังไงเห็ดคักเห็ดแน่เนาะบาดนี้เนาะ
โดย
แตกตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่อันนี้ เอ้ย ใช้น้องชอนอยู่ใช้นะ
อยู่พุ่น
อยู่ในพุ่นบ่
โดย
โอ้พี่น้องเนาะขึ้นไปเทิง โอ้นี่เขาต้องคุมเบิ่งระยะใกล้ๆชิดเด้เนี่ยว่าเนาะ
โดย
เอาหากันมาฮอดอ้ายกัน
โดย
มาฮอดแล้วก็ลงมาเลย
โดย
เดินทางออกมาแต่ว่านก็ประมาณ10 โมง 11 โมงแต่ว่าเฮาแบ่ไล่หมอก เอา ถือคุ้มบัดนี้เนาะต้องระวังเด้ตัวนี้เพราะว่ามัน ลมแฮง โอ้ฟอนฟอน พากันคุ้มแต่เฮิงนะว่าล่ะนี่
โดย
ได้ระบอจักชั่วโมงหนึ่ง
ได้แล้ว
เออได้แล้ว
โดยยานมันไหม้ ยานมันไตเหือสวน
มันยังมันลามไปทางอื่นน่ะละเนาะ
โดย
คุมปกลามไปทางอื่นนั่นก็ ล่มเลยบาดนี้ ไม่กล้วยห่าวเนาะมันใหม่โอ้ ลามแป๊บเดียวได้นี่ ใช้น้องห้างอยู่พุ่นบ่อยู่กระตุกพุ่นบ่
โดย
เอาเดี๋ยวคุบอีกจังหน่อยบ่เชียงซื้อกกม่วงมา2ต้นเนาะเดี๋ยวจังหน่อยจังไปเอา
โดย
มาไว้นี่เนาะมื้อนั้นก็จังพากันปลูกเลยก็ได้เนาะมื้อนี้วันศุกร์
โดย โดย
สนุกสนานให้มันออกมาเดี๋ยวจัง อันนี้เลยจังหาหม่องลง
โดย
เนาะใส่เสื้อเนาะงามแท้นี่มาจะใช้เสื้อ
เสื้อ เอื้อยพากมา
ไผ
เอื้อยหยังพากเครื่องแล้วก็เตียง แม่ใจดีว่ะ
ผากมาน้ำไผ
ทักมาน้ำอายมื้อนั้นเด้
อ๋อเสื้อที่บ่เชียงเอาให้เจ้ามื้อนั้นบ่
โดย
อ๋อโอ้มีตัวใหม่ปานนี้บ่นี่
โดย
โอ้งามเนาะ อากาศก็หนาวพอดีเนาะ
โดย
เฮาเสื้อกันหนาวได้เด้นี่ เอามาเบิ่งทางนี้บัดนี้เนาะแต่นี่บ่ได้จูดหรอว่าแถวนี้ล่ะ
ยานมันไหม้
เฮาคุมแต่ที่นั่นก็ได้เนาะ
โดย
อันนี้จูดตอนที่ว่าตัดไม้มื้อนั้นอันนี้เนี่ย ต้องสอนบุญอยู่ในพุ่นเนาะ
โดย
บ่อมอยู่แล้วก็บ่ได้อยู่ซื่อๆนั่นก็เนาะ
โดย
เฮ็ด บ่มีหนูบ่
บ่มี
ไล่คุมมายังแต่แถวนี้บ่บัดนี้
โดย
แถวนี้ก็แม่นจบเนาะ
โดย
ไล่มาแต่พุ่นเนาะ
โดย ยามมันเข้าสวน
โอ้แม่นนั้นมันลามสวนกับเจ้าได้เบิ่งหลาย สอน
เอ้ามาตอนได้
แล้ว
<laughs>
ไอ้นี่เหรอ เอา
สบายดีสบายดี
เอาสบายดี ก็มาฮอดก็ มาเลย เพราะมันยังมาควันแทบบัดนี่ แสบตาแสบตา โอ้ย พากันลุยคักอีเนาะนี่เนาะเหลือแต่แถวนี้บ่ล่ะ
โดย
อยู่แถวนี้ก็แม่นเบิดเนาะ
โดย
โอ้โห ต่ำอยู่ โอ้เบิ่งเด้อเจืองเด้อมีแนวพุ่งใช่บ่
บ่
ควันนี่แสบตาเด้อนี่ จูดแล้วมันเป็นแล้วก็แค่แน่บัดนี้เนาะ
โดย
เฮาปลูก ขุดมันขุดหยังมันก็ง่าย
โดยเอื้อเฮาบ่กล้าจูด ยานลวกวัดเดียวอยู่สวนเขา
แม่นนั่นแหละ เราเป็นผู้หญิงใช่จังเจอจูดแล้วเอาบ่ทันนะพอแห้งแน่เนาะ
โดย
บุ่มใบลามสวนเขาเจ้านั่นโว้เสียหายบ่แม่นง่ายเด้อเอาโทษเอาพอแห้งแท้
โดย โดย
อยู่แล้วนี่เฮาจูดไปพอข้าวๆที่เหลือเฮาจังค่อยซับๆเอาจุดแล้วจังเก็บจูดอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย โดย
โอ้แล้ว
เฮาบ่ได้เฮ็ดแนวนั้น เฮาอยากจูดให้มันแห้งไปเลยมัน หมดอยู่สวนเขาหมดจังน้อยไฟไป
โอ้บ่ได้ได้เนาะ
ตาย
จูดอันนี้นะสิจูดอยู่ประมาณ2เทื่อ
โดย
หลังจากอันตัวที่ว่าเฮาขุดแล้วจังเฮามาจูดอีกเทื่อนึงอะนะมันจังแปลน
โดย เทื่อเดียวไผสิกล้าจูด
จูดเทื่อเดียวนั่นโอ้ ลามเด้ บุ้มเด้นี่ ไปก่อไผ่ก่อหยังของเจ้าเนาะ
โดยของเขา
ส่วนของปลูกของพัง ใช้แถวนั้นบ่ได้จูดบ่ซะบ่พอแล้วบ่
พอก่อน
พอก่อนก็ได้เนาะ
โดย
แต่ว่าก่อนจะพอน่ะเวลาเขาออกไปรับได้หลาย
โดย
รับให้สนิทได้ มันยังคอนก็ยังไข่ได้เนาะ
เจ็บตาวะ
โอ้
เข้าไฟก็
บ่ว่าแล้วเนาะมันก็เข้าตาเขายังมันก็ปวดเบิดแล้ว ไปบัดนี้เฮา นี่มอดดูแล้วนี่พอแล้วนี่
พักผ่อนก่อน
มอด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  เสียตาก้วยสุกบ่มีบ่นี่เนาะ
บ่มี ปัดเต้นไหนวะ
เอามอดรถ เอาเบิ่งตัวใดมันใหม่นะเฮามอดไว้มันจะมันดุกมาอีกเด้ บ่เป็นหยังเฮาอยู่นี่อยู่แล้วเนาะ
โดย
มันว่าค่ำแล้วจังว่า
ไปอยู่เตียงไปไปไป
จังเนี่ยจังย่างมาเบิ่งอีกเนาะ
โดย เจ็บตาเลย
ไปนั่งอยู่เตียงอยู่ห่มก่อนเซาเมื่อยก่อน
แอบหมด
อ๋อเนาะผู้ เรียบร้อยเนาะแถวนี้ พูดดีท้ออันนี้
กาดบ่รุงบอมละอ้าย
ขวยตูน
ในจักในเรือเนี่ยห้องยอ
ตามอันเป็นรอกมา
นี่คือมีห้อยงัวใช่นี่ ห้อยงัวมาแต่ใช้ละ
งัวเขาชีเฮ็ดดองเด้ เขามาแล้ว
ลองไปนะ
เขาเลย ดองอยู่เฮือน
เพื่อนอันเจ้าของเพิ่นขายดินนี่บ่
โดยเขาแต่งลูกเขา
อ๋อ
เขาไปเอาอยู่บ้านลก
โอ้ จังหน่อยก็งานดองได้นี่เนาะ
โดย
ยังบ่ทันได้ฮดได้นี่เนาะ
โดย
เดี๋ยวจังหน่อยตอนแรงก่อนเนาะจังหน่อยก่อนเนาะ
โดย
ยังมาฮดนะก็พอดีแล้ว จังเอาด้านน้ำพอดีซื้อกงม่วงมา2ต้น
โดย
แสบตาให้เนาะคอน เอาเบิ่งก่อน โอ้เห็นแล้วนี่เนาะ คืออยู่แบบนี้บ่ได้จะจูดอีกเทื่อนึงก็ได้ ให้มันใหม่ดอง กล้วยปง ขึ้นอีกลำอีกเลย
ดีงามกล้วยปง
กกม่วงเฮาจะปลูกไว้ใช้บาดนี้
กูบ่เยอะ กกม่วงปลูกในแดนเลยสบาย
ปลูกอยู่ทาง ตะหน้าพี่บ่
แดนเลย
โดย
ไปหาเลาะเบิ่งอยู่หะใช้เสียมเจ้าเด้
เสียมอยู่เฮือน
เสียมบ่แล้วมาบ่
โดย
เดี๋ยวจังเอาเสียมมาเนาะ คันสิปลูกนี่ต้องปลูก หรือว่าเฮาสิใส่หม่องนี่แล้วบ่
จอตามหลักละเอียดฮะ
เอาใส่หม่องกกมะเขือนี่บ่
เด้ นาราเอียนนั่นตัว
เอาใส่กกมะเขือนี่ก็ได้เนาะ
โดย
เพราะว่ากกมะเขือนี่มันบ่สูงอยู่แล้ว กกมะเขือนี่ปลูกใส่ปุ๊บมันนึงนะ อยู่ข้างหลังนี่ก็ดีคือกัน
ดีมัน
คือมันเป็นหมากมานี่น้องสอนก็ได้ปิดกินน้ำได้นี่
เอ๊ะจอกไกลแต่ โดย จอกไกลแบบ เตือนปลายคือเจอในต้นหัง
น่าตัว
คือโยเว้ย ที่แบบเอ็นให้จาน
ปลายหรอก
ปลายเปรีย
เป็นเหล้าปลายเหงาเปรียล
อ้าว
แต่ปลามือปลวกว่าคงว่าปลายเหงาเปรียล
<laughs>
ว่าต้นมะม่วงนี่จักปีได้มันสิใหญ่เฮาปลูกแล้วพุ่นข้างล่างเฮือนเนาะยังบ่ได้กินชับ
เพราะมักม่วงอันนี้นั่นมักม่วง อันนั้นแหละมักม่วงสามฤดู
โดย
ปลูกได้นี่คันฮอดมันยามเป็นนี่เป็นหมากได้นี่นะบ่ต้องรอเป็นปีได้
เออ <laughs> คือแบบมันคือมะม่วงห้าวตาย
บ่แม่นอันนั้นมะม่วงมันเป็นมิตรเด้
ปียังบ่ได้กิน
โดย
มะม่วงมันเป็นมิตรน่ะมันใช้เวลานานน่ะอันนี้เขาเจ้าต่อเอา
โดย
มะม่วงต่อมันได้กินหมากไว้
โดย ไว้ในนึงค่ะ
ประมาณเดือน อันนี้ก็เดือน2เดือน3มันก็เป็นดอกแล้วอันนี้นะ
โดย
ได้กินกันแล้ว
เป็นดอกแต่น้อยเลยเนาะ แต่น้อยเป็นให้มันใหญ่
เอาปลูกใช้แจนี่บ่เจ้าคิดว่าบ่
อยากปลูกในแดนเลยสบาย
ปลูกในแดนนี่
ทางเข้าคนบ่
โดย
ตอนนั้นต้นหนึงต้นหนึง
อยู่นี่กกนึงเนาะ โอ้มันยังลมแท้นี่ โอ้เบิ่งได้อันไผเฮา เนาะ
เด้อ
อ๋อมันยัง พายุเข้าได้นี่
นี่แหละเวลากลางคืนมันเป็นตาย้าน
เนาะ ลมแห้งบ่เมื่อคืนนี่ล่ะ
บ่แห้ง
อยู่กระตูบน้อยเจ้า
บ่แห้งปานใด
เป็นไงเต้นมา
กระตูบน้อยปิวเลยเนาะลมแห้งมานี่
มันย่อกระตุ้มน้อยจับได้นี่ไงวิ่ง
โดย
ตูบน้อย
มอ
หอบไปทั้งคนทั้งกระตูบไปเลยฮะว่ากันแต่นอนได้เบิ่งได้
โดย ดีแน่กระตูบที่เฮาฟังลมดินที่เสา
มันยึดไว้ในเนาะคันตั้งซื่อบ่รอดเลยนุ่ง
โดย บ่รอดแล้ว มันย่อขึ้นนั่นแหละ
อ้ายเนาะ เบิ่งก่อนซะเนาะภาษาเดี๋ยวเอาเจืองไปเอาอันกกม่วงน้ำบ่เสียงเนาะ
โดย
เดี๋ยวให้น้องสอนนั่งเสมอยอยู่นี่ก่อนก็ได้เด้อ
โดย
พอดีแล้วจึงลมมามันนั่นได้ไผเจ้าเด้อ
โดย
บ่สิเอารถเข้ามาพี่รถมัน อันนี้เลย เข้ามาพี่ไง จอดไว้เพื่อนน้องสอนปุ๊ เข้ามานี่และทาง ตัวนี้แต่ว่ามันจะแคบอยู่พี่น้องเนาะติดอยู่ เป็นนี่ได้พลักบ่ได้ให้บ่
โดยบ่
บ่ได้งอแงเนาะ
โดย
ใครอยู่ซะ เนาะนี่เฮือน4 คูณ 4 คูณ 3 4 คูณ 3ไปเดี๋ยวเอา อันนี้ก่อน โอเค ไปเปิดท้ายรถละ นี่เด้
โดย
รับรองกกในใหญ่สูงพี่น้อง บ่เอากกเตี้ยได้นี่ เอากกพันสูง โอ้ย อันนี้แหละสิได้กิน ม่วงพันธุ์ใหญ่ ไป เดี๋ยวเຮົาเอาไปเบิ่งພຸ້ນ ແລ້ວກໍຫາໝ່ອງຈຸດທີ່ຈະປູກເນາະ.
ໂດຍ.
ທີ່ຈະປູກ ເພາະວ່າອັນມັນໄດ້ຈັ່ງໄປເອົາສຽມມາ. ໝາກມ່ວງແກ້ວບໍ່ ໝາກມ່ວງພັນຫຍັງລະນີ້ພີ່ນ້ອງ ລືມຊື່ແລ້ວເດ້ ຖາມເມື່ອວານ ຊື່ເມື່ອວານ. ຈະໄດ້ກິນໝາກງ່າຍຢູ່ດອກ ກົກມັນໃຫຍ່. ວາງໄວ້ກ່ອນເຮົາເນາະ. ເສົາເຮົາກໍຍັງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ນຶກວ່າເປີດອອກມາແລ້ວບໍ່ແຕກເຫີບເບິດແລ້ວ ບໍ່ແຮງເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນຄືເກົ່າແລ້ວວ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັກຊິແມ່ນໝາກມ່ວງຫຍັງຊັ້ນນີ້ ຈຳຊື່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຈັ່ງວ່ານີ້ ເປັນໝາກມ່ວງ ໝາກມ່ວງໃຫຍ່ໆນະລະ.
ໂດຍ.
ພັນໃຫຍ່ໆນະ ເປັນໝາກມ່ວງພັນແອັບເປິ້ນນີ້ຍັງ ສອງກົກ ກົກລະແສນ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເອົາ ເຮົາເອົາສອງຕົ້ນນີ້ ເພິ່ນຫຼຸດໃຫ້ເຫຼືອ 80.
ໂດຍ.
160,000 ສອງຕົ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນີ້ກໍຊື່ນເບິດເລີຍແຖວນີ້ກໍເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນຄາເປັນຫຍັງແລ້ວ ພະຍາຍາມເອົາດິນໃສ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົານ້ຳຫົດໃສ່ ເພາະມັນຕິດມັນແນ່. ລົມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂລ່ງ ອາກາດເຢັນ. ບໍ່ໄດ້ ດຽວຈັ່ງຈັກໜ້ອຍກ່ອນ ເພື່ອຈັ່ງຊິໄປຢ້ຽມທາງນ້ອງພະລັກ. ເອົາໄດ້ ຍ່າງມາພີ້ກ່ອນກໍໄດ້.
ไปซะเนาะ ດຽວຄລິບນີ້ດຽວເຮົານີ້ຈັ່ງວ່າກັນ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວຈັ່ງມາຕໍ່ກັນອີກ ເພາະວ່າອັນນີ້ກະອ້າຍເດີນທາງມາຄັ້ງນີ້ກະຍັງບໍ່ມີຂ່າວດີມາເພີ່ມເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າຍອດທີ່ຍັງ ຈຳນວນທີ່ຍັງເຫຼືອກໍໜ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເທົ່າໃດເກາະ ບໍ່ແຈ້ງເຈົ້າຕອນນັ້ນນະ ກັບເງິນບາດນຳນະ ເງິນກີບເທົ່າໃດ?
ລືມແລ້ວ.
ແນ່ ລືມແລ້ວບາດນີ້ ໂດຍ ເຮັດແນວໃດຊະ ຈຳໄດ້ຫຼາຍ.
ໂດຍ.
ບາງເທື່ອບໍ່ແມ່ນດອກ ຈຳເພາະຫຍັງ ບາງເທື່ອທີມງານນະມາຖາມເຈົ້າ ຊິໄດ້ເງິນນຳບໍ່ຊຽງນີ້ເທົ່າໃດ?
ໂດຍ.
ເຈົ້າກໍບອກວ່າເງິນອ້າຍເພິ່ນຍັງເຫຼືອເທົ່ານີ້ ແຈ້ງຕາມເພິ່ນໄປ ຕາມທີ່ອ້າຍບອກນະ.
ໂດຍ.
ຄັນເພິ່ນບໍ່ຖາມ ຄັນເພິ່ນບໍ່ຖາມເຮົາກໍບໍ່ບອກ.
ໂດຍ.
ຫຼືວ່າເຮົາຕ້ອງຖາມ ແລ້ວເຮົາຕ້ອງເລື່ອງງົບເນາະ ເຮົາຕ້ອງແຈ້ງ ໂດຍ ເຮົາຕ້ອງຮັບຮູ້ນຳກັນນະ. ເອົາ ກະ 5,640,000 ກີບ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະເງິນບາດນີ້ 5,000 ບາດ.
ໂດຍ.
ເນາະ 5,000 ບາດກໍຊິໄດ້ຢູ່ປະມານ 3 ລ້ານໜ້ອຍໆ.
ໂດຍ.
3 ລ້ານໜ້ອຍໆ ກໍບວກກັບຕົວນີ້ກໍ 5 6 7 8 ເນາະ ປະມານ 8 ລ້ານໜ້ອຍໆນີ້ແຫຼະ ເປັນເນາະ 8 ລ້ານ ຫຼືວ່າ 9 ລ້ານນີ້ແຫຼະເນາະ ບວກກັບຕົວນັ້ນ. ເຮົາກໍຍັງຍອດຍັງສ່ຳເກົ່າເນາະ ກໍໄດ້ວ່າຍອດນີ້ມັນຄັນຊິໄປໜ້າກໍຍັງໄປບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ຄັນຊິໄປຫຼັງກໍໄປບໍ່ໄດ້. ຕອນນີ້ມັນຍັງຢູ່ຊ່ວງກາງຍອດຕົວນີ້ນີ້.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຫຍັງ ເພາະວ່າຍອດຕົວຊ່ວງກາງນີ້ຄື ຖ້າອ້າຍສັ່ງນີ້ເປັນພວກໄມ້ ໄມ້ຄື ໄມ້ຂາງ ໄມ້ຊິຍົວ ໄມ້ຂາວ ແປ້ນ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ມັນໄລ່ຄົບເຊັດ ໃຫ້ມັນໄດ້ຄິວດຽວເລີຍນັ້ນລະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຍອດນີ້ມັນຢູ່ປະມານ 18 19 ລ້ານພຸ້ນແຫຼະ ຕາມບໍ່ຊຽງເບິ່ງນີ້.
ໂດຍ.
ຕອນນີ້ມັນຍັງຂາດ ກໍເລີຍບໍ່ຊຽງກໍມີແຕ່ວ່າຈະເກັບນີ້ແຫຼະຍອດໄວ້ກ່ອນເນາະ. ໂດຍ. ເພື່ອມີຍອດສົມທົບມາເພີ່ມອີກ ເຮົາກໍຈັ່ງ ຖ້າຮອດຄົບກຳນົດແລ້ວ ເຮົາກໍຈັ່ງ ບໍ່ຊຽງກໍຊິໄດ້ສັ່ງໄມ້ສັ່ງຫຍັງມາໃຫ້.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍເຮົາລໍກ່ອນເນາະ ມີແຕ່ວ່າເຮົາເບິ່ງເສົາເບິ່ງຫຍັງນີ້ໄປກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປ ຊັ້ນດຽວຈັ່ງມາຕໍ່ກັນໃນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວເບິ່ງຂອງປູກຂອງຝັງນຳກັນອີກເນາະ ແລ້ວກໍຈັ່ງວ່າຈັ່ງຄຸຍນຳກັນ ມີຫຍັງເພີ່ມເຕີມອີກ.
ໂດຍ. ອ່ະ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ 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 ໄປ ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນເມືອເອົາສຽມ ແລ້ວກໍເອົານ້ຳມານຳຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ເອົານ້ຳມາຫົດນ້ຳຫົດໃນໃຫ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໄປເນາະ ເອົາ ດຽວກົກມ່ວງກໍໜ້າຈະປູກຢູ່ໜ້ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຮິມແຈຫັ້ນ ແລ້ວກໍຢູ່ແຈຫັ້ນແຫຼະເນາະ ໃຫ້ມັນເປັນທາງອັນນີ້ແດ່ ຢູ່ຮິມແຈ ໄວ້ຂ້າງຫຼັງພີ້ກໍຂອງປູກຂອງຝັງຫຍັງແດ່ ຢູ່ໃນກິນໝາກພິກໝາກເຂືອນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໄປເນາະ ກໍຖືວ່າເປັນອີກພາກພູມໃຈໜຶ່ງເນາະ. ຂຶ້ນມາຮອບນີ້ກໍເຫັນທາງນ້ອງສອນ ແລ້ວກໍທາງອາເຈືອງເພິ່ນຊ່ອຍກັນດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ປູກຕົ້ນກ້ວຍຕົ້ນຫຍັງເພື່ອໃຫ້ມັນແປນ ແລ້ວກໍເພື່ອຊິໄດ້ປູກແນວຢູ່ແນວກິນເນາະ. ທາງນ້ອງອອນມາຂຸດຫຍັງຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ປູກມັນ ປູກຫຍັງຕ່າງໆເນາະ. ໄປ ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຄລິບນີ້ລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນເດີເນາະ. ດຽວມາພົບມາເຈີກັນ ແລ້ວມາຕໍ່ກັນໃນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີຫຍັງຈັ່ງໃດກໍແຈ້ງພີ່ແຈ້ງນ້ອງ. ຄລິບນີ້ບາຍບາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ສະບາຍດີ.